รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สิงโต Africa ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่า Africa และเคยมีจำนวนมากถึง สี่แสน ตัวเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว แต่จำนวนประชากรได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบ ปีสุดท้ายของศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้ลดลงถึงร้อยละ สามสิบ ถึงร้อยละ ห้าสิบ จนเหลือราว สามหมื่น ตัวในปัจจุบัน ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ชาวพื้นเมืองได้กำจัดสิงโตเพื่อขยายชุมชนและพื้นที่เกษตรกรรมเข้าไปในถิ่นอาศัยของสิงโต ทำให้สิงโตถูกจัดอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในอนาคต รายการสูญพันธุ์วันนี้เสนอตอน สิงโต Africa สัตว์ป่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์สวัสดีครับ ผมปองพล อดิเรกสาร ขอต้อนรับสู่รายการสูญพันธุ์ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนทวีป Africa หลายครั้ง ในระยะเวลา สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา และในช่วง สิบ ปีสุดท้ายนี้ ก็ได้มีโอกาสไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ป่า ทำให้ผมได้ไปใกล้ชิดและสนใจในวิถีชีวิตของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดที่ได้พบเห็นและถ่ายภาพมา โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่อยู่ในสภาวะถูกคุกคามจนอาจสูญพันธุ์ได้ในอนาคต ซึ่งมีอยู่สามระดับจากเบาไปหาหนัก ได้แก่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หรือ vulnerable ใกล้สูญพันธุ์หรือ endanger และใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งหรือ critically endangered ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ มีสัตว์ป่า Africa อยู่ ห้า ชนิด ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง ห้า แห่งป่า Africa หรือ The Big Five ได้แก่ช้าง สิงโต แรด ควายป่า และเสือดาว ซึ่งบรรดานักท่องเที่ยวที่ไปซาฟารีใน Africa ทุกคนอยากพบเห็นและถ่ายภาพครับ แต่สัตว์ป่า สี่ จาก ห้า ชนิดของ The Big Five ได้แก่ ช้าง สิงโต แรด และเสือดาว ตกอยู่ในสภาวะถูกคุกคามจนอาจสูญพันธุ์ได้ในอนาคต ก็เหลือแต่ควายป่าเท่านั้น ซึ่งมีจำนวนมากจนอยู่ในสภาวะไม่น่าห่วงครับ รายการสูญพันธุ์วันนี้ จะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับสิงโต Africa ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าแห่ง Africa และมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ แต่ทำไม จึงตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ผมขอเริ่มโดยการนำไปชมถิ่นที่อยู่อาศัย ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Habitat คือบ้านของสิงโต ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาอันกว้างใหญ่ มีกลุ่มโขดหินและดงไม้ขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆ เหมาะกับเป็นที่อยู่ของครอบครัวสิงโต เพื่อออกลูก เลี้ยงลูก และนอนพักผ่อนหลังจากไปล่าเหยื่อกลับมา เช่นอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติของประเทศแทนซาเนีย สิงโต Africa ตัวผู้กับตัวเมีย เริ่มสร้างครอบครัวด้วยการจับคู่และผสมพันธุ์กัน สิงโตตัวผู้มีแผงคอเห็นได้ชัดเจน ส่วนตัวเมียไม่มีแผงคอ ในช่วงผสมพันธุ์ สิงโตจะผสมพันธุ์กันต่อเนื่อง เป็นเวลา สองถึงห้า วัน สองถึงสาม ครั้งในหนึ่งชั่วโมง หลังจากเสร็จกิจแต่ละครั้งก็จะนอนพัก สิงโตตัวเมียจะออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสี่ ตัว โดยจะปลีกตัวจากฝูงไปออกลูกตามลำพัง เมื่อลูกอายุได้ สองถึงแปด สัปดาห์ แม่สิงโตก็จะนำลูกๆกลับไปเข้าฝูงหรือครอบครัว ซึ่งเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Pride ผมได้พบแม่สิงโตตัวหนึ่งที่เขตอนุรักษ์โงรงโกโร ในแทนซาเนีย กำลังนำลูกน้อยสองตัวอายุได้เพียงสองสัปดาห์กลับไปยังครอบครัวของตนโดยนำไปส่งครั้งละตัวและซ่อนอีกตัวไว้ในพงหญ้า ซึ่งจะมารับตัวเมื่อไปส่งตัวแรกเรียบร้อยแล้ว ลูกสิงโตเพิ่งเกิด ยังเดินไม่แข็งและไม่สามารถเดินตามแม่ได้ทันแม่สิงโตจึงใช้ปากคาบลูกเพื่อจะได้เดินไปถึงครอบครัวได้เร็วขึ้น เมื่อถึงครอบครัวซึ่งอาศัยอยู่ในดงกกใกล้บึงน้ำ ก็ปล่อยลูกลง และหันไปมองยังพงหญ้าที่ซ่อนลูกอีกตัวไว้ด้วยความเป็นห่วง เพราะลูกสิงโตมักจะถูกล่าโดยไฮยีน่าและหมาใน แล้วรีบเดินกลับไปรับ สิงโต Africa มีความเป็นอยู่แบบครอบครัวที่ใกล้ชิดกันและอบอุ่น ในครอบครัวหนึ่งจะมีตัวผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว และก็มีตัวเมียหลายตัวซึ่งเป็นพี่น้องกัน บางครอบครัวก็มีตัวผู้ได้ครับแต่ตัวผู้นั้นจะต้องเป็นน้องหรือลูกของหัวหน้าครอบครัวจึงจะอยู่ร่วมกันในครอบครัวเดียวกันได้ ผมได้พบครอบครัวสิงโตครอบครัวหนึ่ง ที่อุทยานแห่งชาติเซเรนเกติในประเทศแทนซาเนีย มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สิบเก้า ตัวครับ เป็นตัวผู้ สาม ตัว ตัวเมีย เจ็ด ตัว และลูกๆอีก เก้า ตัว ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นครับ สิงโตตัวเมีย จะมีหน้าที่ล่าเหยื่อเป็นอาหารให้ครอบครัว สิงโตล่าเหยื่ออย่างเป็นระบบและมีแผน ตัวผู้มีหน้าที่ไล่หรือต้อนเหยื่อไปหาตัวเมีย โดยเดินไปหาฝูงเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวิลเดอบีสหรือม้าลาย กำลังรวมฝูงกินหญ้ากัน ให้วิ่งหนีแตกกระจายไปคนละทาง และไปยังตัวเมียซึ่งรอดักอยู่ ตัวเมียที่ล้มเหยื่อได้จะได้สิทธิ์กินเหยื่อก่อน หลังจากนั้นตัวผู้ตัวเมียอื่นๆ และลูก จะได้กิน ผมมีภาพวิดีโอของสิงโตครอบครัวหนึ่ง ช่วยกันล่าวิลเดอบีสซึ่งกำลังข้ามแม่น้ำมารา ในฤดูกาลอพยพประจำปี ระหว่างอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติของแทนซาเนีย กับเขตอนุรักษ์มาไซมาราของเคนยา นี่คือภาพและบรรยากาศของวิลเดอบีสจำนวนเป็นหมื่นตัวกำลังข้ามแม่น้ำมารา นอกจากล่าเหยื่อเพื่อเป็นอาหารแล้ว แม่สิงโตยังใช้การล่าเหยื่อเป็นการสอนให้บรรดาลูกสิงโตรู้จักล่าและล้มเหยื่อ โดยให้ลูกๆสิงโตลงมือก่อน ถ้าล้มไม่สำเร็จตัวแม่จะแสดงให้ดู และนี่คือภาพเมื่อวิลเดอบีสได้ขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เห็นบรรยากาศสับสนโอลหม่านท่ามกลางฝนที่กำลังตกลงมา เพราะว่าวิลเดอบีสจะวิ่งขึ้นไปบนฝั่ง ก็มีบางส่วนวิ่งกลับลงมาเพื่อหาคู่ของตัวหาลูกและหาฝูงของตัว ขณะนั้นเป็นจังหวะที่ครอบครัวสิงโตที่รออยู่ก็จะรุมล่าวิลเดอบีส นั่นคือภาพที่สิงโตหลายตัวกำลังรุมล่าวิลเดอบีสหนึ่งตัว นี่ภาพของตัวเมียตัวหนึ่งออกล่าเดี่ยว และสามารถล้มวิลเดอบีสได้หนึ่งตัว นี่คือภาพของตัวเมียอีกตัวหนึ่งได้ล้มวิลเดอบีสเป็นตัวที่สาม หลังจากที่การล่าใกล้สิ้นสุดลง ตัวผู้หัวหน้าครอบครัวนี้ ซึ่งมีแผงขนคอสีดำก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยวิ่งล่าเหยื่อให้ตัวเมียล่าแต่ไม่สำเร็จ วันนั้นสิงโตครอบครัวนี้ล่าวิลเดอบีสได้สามตัวซึ่งเป็นอาหารเพียงพอสำหรับครอบครัวใหญ่ ซึ่งมีสมาชิกหลายตัวต้องแบ่งกันกิน ตัวเมียโตเต็มวัยต้องกินเนื้อเฉลี่ยวันละห้ากิโลกรัม ส่วนตัวผู้กินเนื้อเฉลี่ยวันละเจ็ดกิโลกรัม ในวงสนทนาเรื่องสัตว์ป่า Africa มักจะมีการถกเถียงกันเสมอ ว่าใครเป็นเจ้าป่า ระหว่างช้างกับสิงโต ถ้าพูดถึงขนาดก็ต้องเป็นช้างครับ แต่ถ้าพูดถึงความดุร้ายและเป็นสัตว์นักล่าก็ต้องยกให้สิงโต ผมมีภาพวิดีโอมาให้ท่านได้ชมครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าระหว่างสิงโตกับ ช้างนั้นใครจะเป็นเจ้าป่าเชิญชมครับ ขณะไปถ่ายทำสารคดีที่พื้นที่ชุ่มน้ำโอคาแวงโกในประเทศบอตสวานาบ่ายวันหนึ่งผมได้พบสิงโตตัวเมียโตเต็มวัยสามตัว นอนพักผ่อนอยู่ในทุ่งหญ้าซึ่งมีหญ้าสูงขึ้นอยู่รอบๆตัวสิงโตไกด์ท้องถิ่นบอกว่าสิงโตน่าจะนอนพักผ่อนก่อนจะออกล่าเหยื่อในตอนบ่ายแก่ๆผมกับทีมงานจึงตัดสินใจจอดรถเฝ้าสิงโตเพราะการจะพบสิงโตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักยิ่งมีโอกาสที่จะติดตามไปดูการล่าเหยื่อของสิงโต ทำให้พวกเรารู้สึกตื่นเต้นจึงอดทนนั่งรออยู่บนรถซาฟารีหลายชั่วโมงจนกระทั่งบ่ายแก่ๆสิงโตทั้งสามตัวก็ไม่มีทีท่าว่าจะออกไปล่าเหยื่อสักที ขณะนั้นผมมองไปที่ชายทุ่งหญ้าอีกด้านหนึ่งก็เห็นช้างพลายวัยรุ่นสี่ตัวเดินกินหญ้าและหยอกล้อกันเข้ามาในทุ่งก็ถ่ายภาพของช้างทั้งสี่ตัวไว้แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อช้างตัวหนึ่งเดินแยกกลุ่มมุ่งหน้ามายังบริเวณที่สิงโตสามตัวนอนอยู่และรถของเราจอดอยู่เนื่องจากทั้งสิงโตและเราอยู่ใต้ลมจากช้างตัวนั้นจึงทำให้ช้างไม่ได้กลิ่นสิงโตและพวกเราเมื่อเห็นช้างเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนสิงโตตัวหนึ่งได้กลิ่นช้างและได้ยินเสียงช้างเดินก็ลุกขึ้นนั่งจ้องไปข้างหน้าทำให้พวกเราคึกคักขึ้นมาทันทีเพราะถ้าช้างเผชิญหน้ากับสิงโตอะไรจะเกิดขึ้น ช้างตัวนั้นเดินผ่านจุดที่สิงโตนั่งอยู่ไปด้วยท่าทีปกติจนกระทั่งเลยไปประมาณสิบเมตรทำให้ไปอยู่ใต้ลมและคงได้กลิ่นสิงโตและทำในสิ่งที่นึกไม่ถึงก็คือหันหลังกลับส่งเสียงร้องแปลนแล้ววิ่งหางชี้กลับไปหาเพื่อนช้างด้วยกันแต่เรื่องยังไม่จบครับเมื่อเพื่อนช้างทั้งสามตัวเห็นเช่นนั้นแทนที่จะวิ่งมาดูเพื่อช่วยเหลือเพื่อนกลับหันหลังวิ่งหนีนำไป นี่คือศักดิ์ศรีหรือบารมีของสิงโตเจ้าป่าแห่ง Africa ขนาดช้างพลายหนุ่มสูงใหญ่มีงายังวิ่งหนีสิงโตแค่ได้กลิ่นและไม่เห็นตัวด้วยซ้ำไปสิงโตเองก็ไม่ได้แสดงท่าทางดุร้ายต่อช้างตัวนั้นแต่อย่างใด ท่านผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์จากวิดีโอแล้วคงตัดสินใจได้นะครับว่าใครคือเจ้าป่า เราได้เห็นภาพช้างวิ่งหนีสิงโตไปแล้วครับ แต่ว่าสิงโตนั้นถึงแม้จะไม่มีสัตว์นักล่าใน Africa ที่สามารถจะล่าสิงโตได้ แต่สัญชาตญาณของสัตว์ป่าก็ต้องระวังภัยอยู่ตลอดเวลา สิงโตก็เช่นกันครับ ผมได้เห็น การเคลื่อนตัวของสิงโตครอบครัวหนึ่ง ในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในประเทศ Africa ใต้ เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่า เขาเคลื่อนตัวอย่างไร เมื่อตั้งขบวนที่จะเคลื่อนออกไปตัวเมียโตเต็มวัยหกตัวจะเดินนำหน้าบนถนนแบ่งเป็นข้างละสามตัวท่าทางระแวดระวังภัยมองไปรอบๆบริเวณตลอดเวลาส่วนลูกๆห้าตัวจะนอนหมอบรออยู่บนถนนเมื่อพวกแม่ๆส่งสัญญาณว่าปลอดภัยก็จะลุกขึ้นเดินตามไปส่วนตัวผู้สองตัวมีหัวหน้าครอบครัวและน้องชายเดินตามหลังปิดท้ายขบวนมีภัยอย่างหนึ่งที่ครอบครัวสิงโตทุกครอบครัวต้องคอยระวังก็คือสิงโตตัวผู้ซึ่งไม่มีครอบครัวเป็นตัวผู้พเนจรจะมาท้าทายต่อสู้กับสิงโตหัวหน้าครอบครัวถ้าชนะก็จะได้ครอบครองครอบครัวนั้นและก็จะฆ่าทิ้งลูกๆตัวผู้ของหัวหน้าครอบครัว ขอกลับไปเรื่องที่ช้างวิ่งหนีสิงโต ซึ่งท่านก็ได้ชมภาพไปแล้วแต่ต่อไปนี้ผมจะเล่าเรื่องสิงโตซึ่งเป็นฝ่ายต้องหนีบ้างแต่จะหนีสัตว์อะไรนั้นเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวและชมภาพกันครับ มีความเชื่อกันทั่วไปว่า เสือดาวขึ้นต้นไม้เก่ง และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ จะลงจากต้นไม้ก็ตอนไปล่าเหยื่อ เมื่อได้เหยื่อก็ลากเหยื่อขึ้นไปกินบนต้นไม้ ส่วนสิงโตนั้นก็เชื่อกันว่าใช้ชีวิตอยู่บนพื้นดินขึ้นต้นไม้ไม่ได้ แต่ที่อุทยานเซเรนเกติของแทนซาเนียนั้น ผมเห็นด้วยตนเองว่าสิงโตขึ้นต้นไม้ได้ และอยู่บนต้นไม้ได้นานๆ ซึ่งมีสาเหตุมาจากเรื่องนี้ครับ ในเดือนมิถุนายนของทุกปี ซึ่งเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งและฝนไม่ตกที่เซเรนเกติ วิลเดอบีสจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนตัว กับม้าลายอีก ห้าแสนตัว จะรวมฝูงกันที่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มหาศาล ทางตอนใต้ของเซเรนเกติ เพื่ออพยพไปยังเขตอนุรักษ์มาไซมาราของเคนยา ห่างออกไปราว แปดร้อย กิโลเมตร เพื่อหาอาหารคือหญ้าสั้นที่เพิ่งขึ้นจากพื้นดินหลังจากฝนตก และจะเดินทางกลับเซเรนเกติในเดือนตุลาคม เมื่อฝนเริ่มตกและหญ้าสั้นเริ่มขึ้นที่เซเรนเกติ เมื่อสัตว์กีบสองล้านตัวมารวมฝูงในทุ่งหญ้าเดียวกัน แมลงจำนวนล้านล้านตัวก็จะมารวมตัวตอมกินเห็บบนตัวสัตว์กีบเหล่านั้น และยังลามไปตอมสัตว์ชนิดอื่นๆในทุ่งหญ้า โดยเฉพาะสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ เช่นสิงโต ซึ่งมีคราบเลือดของเหยื่อติดตัวอยู่ สร้างความรำคาญให้กับสิงโตอย่างยิ่ง จึงต้องหนีแมลงขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ซึ่งช่วยบรรเทาความรำคาญได้ แต่เฉพาะสิงโตตัวเมียและลูกเท่านั้น ซึ่งน้ำหนักเบาสามารถขึ้นต้นไม้ได้ ส่วนตัวผู้ซึ่งมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากกว่าตัวเมีย ไม่สามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้ จึงต้องทนทุกข์ทรมานถูกแมลงตอมต่อไป จนต้องหนีจากโขดหินเดิมไปหาโขดหินที่สูงกว่า นี่คือภาพและบรรยากาศของบรรดาสัตว์กีบเป็นล้านตัวมารวมฝูงที่เซเรนเกติ บรรดาแมลงก็มาตอมสัตว์กีบเหมือนกัน แต่หางของสัตว์กีบมีลักษณะเหมือนแส้ซึ่งใช้ปัดแมลงได้ มีภาพเพิ่มเติมเป็นหลักฐานว่าสิงโต Africa ปีนขึ้นต้นไม้และอยู่บนต้นไม้ได้ ต้นไม้ในภาพมีสิงโตอยู่บนต้นไม้ถึง สิบสาม ตัว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้มีการประเมินว่าประชากรของสิงโตใน Africa มีมากถึง สี่แสน ตัว แต่ตั้งแต่ ปี ห หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงสิ้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีการประเมินว่าประชากรของสิงโต ได้ลดลงร้อยละ สามสิบ ถึงร้อยละ ห้าสิบ อันมีสาเหตุมาจากพื้นที่อยู่อาศัยของสิงโต ได้ถูกบุกรุกโดยมนุษย์ เพื่อสร้างชุมชนขยายชุมชน ทำพื้นที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะการเลี้ยงวัว ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของชาวพื้นเมือง และถูกล่าโดยสิงโต ดังนั้นชาวพื้นเมืองจึงได้ รวมตัวกันกำจัดสิงโตด้วยการวางยาพิษ ทำให้ประชากรของสิงโต ลดลงอย่างรวดเร็วและอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเหลือเพียง สามหมื่น ตัวเท่านั้นครับ ในที่สุด องค์การ ไอ ยู ซี เอ็น ก็ได้จัดให้สิงโตนั้นอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับ รัฐบาลของประเทศต่างๆใน Africa ได้มีการปรับปรุงการบริหารจัดการ อุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์ในดินแดนของตน เพื่อทำการปกป้องสิงโตไม่ให้ถูกกำจัดโดยชาวพื้นเมือง ตัวอย่างที่ดีก็ได้แก่ อุทยานแห่งชาติอิโตชาในประเทศนามิเบีย อุทยานแห่งชาติเซเรนเกติในประเทศแทนซาเนีย และอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในประเทศ Africa ใต้ และยังมีโครงการอนุรักษ์สิงโตอีวาโซ ในเขตอนุรักษ์แห่งชาติแซมบูรู ในประเทศเคนยาเป็นต้นครับ นอกจากนั้น ยังมีสิงโตอีกราว หนึ่งพัน ตัว ซึ่งถูกนำไปเลี้ยงในสวนสัตว์และ Wildlife Park ในประเทศต่างๆทั่วโลก เพื่อการท่องเที่ยว การศึกษาและการอนุรักษ์ จึงเป็นผลทำให้สิงโตเหล่านั้น มีอายุขัยมากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งมากกว่าอายุขัย สิบถึงสิบสี่ ปีในธรรมชาติของสิงโตครับ ผมได้แนะนำให้ท่านผู้ชม ได้รู้จักกับวิถีชีวิตของสิงโต Africa ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าของป่า Africa หรือ The Big Five ไปแล้ว แต่สิงโตก็ถูกจัดให้อยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ซึ่งก็มีความน่าห่วงพอสมควรนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามชมสารคดีสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในรายการสูญพันธุ์ Toward Extinction ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง